ครับวันนี้ผมจะมาบอกวิธีการรีเซ็ตน้ำมันเครื่องของ บี เอ็ม นะฮะ ตัวนี้เป็น บี เอ็ม หกสามศูนย์ ดี นะฮะ อยู่ใน body G สามสิบสอง ละ หลังจากที่เราเปลี่ยนน้ำมันเครื่องแล้วก็เปลี่ยนน้ำมันเบรกกันละ ผมจะมาบอกวิธีการรีเซ็ต เราก็จะมาดูที่ตัว control กันฮะ ถ้าแต่เดิมอยู่หน้านี้ฮะ อยู่หน้าที่หน้าต่างหลัก เราก็เลื่อนมาหา My Vehicle ตัวนี้เลย กดเข้าไป ตัวนี้นะ ที่ใช้งานซ้ายขวากดเข้าก็กด Enter ตรงนี้ฮะ พอเรากดเข้ามามันจะมาอยู่หน้านี้ เราก็ไปที่ตัวนี้ฮะ Vehicle Status นะกด Enter ลงไป แล้วก็เลื่อนลงมาหา Service Requirement นะครับ กดเข้ามาเราจะเจอมันแจ้งเตือนอยู่ครับ ตอนนี้มีน้ำมันเครื่อง แล้วก็มีน้ำมันเบรกสองอย่างนี้ผมเปลี่ยนไปเรียบร้อยแล้วฮะ เดี๋ยวเราจะมาเซตตัวน้ำมันกันต่อฮะ โอเคฮะ พอหลังจากนั้นมาเราก็จะมาเริ่มตรงนี้เลยฮะ เราก็จะกดให้เป็น switch on นะ วิธีการ push กด push start ให้เป็น switch on คือกด สาม ครั้งแท็บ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 ฮะ แล้วตำแหน่งนี้เขาจะเป็น switch on เดี๋ยวมาดูฮะ นี่ต้องกด สาม ครั้งนะ กดทีเดียวไม่ขึ้นนะฮะ พอขึ้นเป็น switch on เสร็จ เราก็จะมากดตัวนี้ ตัวที่ผมบอกปุ่มเนี้ย กดให้เป็นหน้ากิโล อ่า พอเป็นหน้ากิโลแล้วกดค้างไว้เลยครับ กดครั้งเดียวฮะ ตัวนี้ไม่ไม่ไม่กดสามครั้งนะ กดค้างไว้ครั้งเดียว นี่ขึ้นมาแล้วฮะ ก็หน้าเมนูก็จะเหมือนเหมือนกันนะฮะ ก็พอเขาขึ้นเมื่อกี้ผมมาเปิดแฟลชนะ พอเขาขึ้น reset possible แล้วก็กดค้างอีกหนึ่งครั้งฮะ เพื่อเป็นการยืนยันฮะ นี่ perform reset กดค้างอีกหนึ่งครั้งฮะ อ่า ทีนี้ระบบเขาก็จะรันในตัวของเขาเองฮะ โอเค reset success นะ เสร็จไปเรียบร้อย ทีนี้เราจะมากดน้ำมันเบรกแล้วกด กดผ่านไปหนึ่งครั้งก็ไม่ได้กดค้างนะ เนี่ย กดผ่านมันจะเป็นเมนูที่วนฮะ เนี่ย เมนูวน ทีนี้มาที่ brake fluid เราจะกด reset ก็กดค้างเลยฮะ เนี่ย กดค้างหนึ่งครั้ง อ่า ทีนี้เขาจะถาม perform reset ผมขออภัยนะกล้องมันไม่โฟกัสนะ พอ perform reset เราเรากดค้างอีกครั้งหนึ่งฮะ อ่า เพื่อยืนยัน ทีนี้ระบบเขาก็จะเดินของเขาไปเองฮะ นี่ฮะปุ่มที่ผมบอก เนี่ย success แล้วฮะ เสร็จทุกหัวข้อ ทีนี้เราจะมาเช็คดูฮะ ดูที่ตัวนี้ฮะ เห็นไหมเนี่ย engine oil โอเค vehicle check โอเค fluid โอเคฮะ กดเข้าไปฮะ แล้วก็มาเลื่อนหา service requirement เนี่ย เนี่ย หน้า service requirement ทุกอย่างตอนนี้เสร็จหมดละ น้ำมันเครื่องอีก เก้าพัน กิโล หรือเดือน แปด ปี สองพันยี่สิบห้า ฮะ Vehicle check เหลืออีกเดือน แปด ปี สองพันยี่สิบห้า หนึ่งหมื่นแปดพัน กิโล ส่วนตัวน้ำมันเบรกปี สองพันยี่สิบหก เดือน แปด เลยฮะ อีก สอง ปีครับ โอเคฮะสำหรับ BMW หกสามศูนย์ดี ฮะ G สามสอง นะตัวนี้ G สามสอง เป็นตัวบางท่านอาจจะยังเซ็ตไม่ได้นะฮะ อย่างที่ผมบอกอะ่ะ กดตัวนี้ สาม ครั้ง แท็บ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 มันถึงจะเป็น switch on นะพอ switch on เสร็จเรามากดตัวนี้ค้างเลยไม่ต้องกด สาม ครั้งนะตัวเนี้ย กดค้างไว้เสร็จ หน้าจอเขาจะเปลี่ยนขึ้นมาเด้งอย่างที่ผมบอกที่เห็นเมื่อกี้ฮะ พอเด้งแล้วเราก็มากดไล่เหมือนรถรุ่นเก่าๆที่ผมบอกอะบางคนอาจจะไม่เข้าใจตรงจุดเริ่มต้นนี่แหละ เพราะว่ากดแก๊กเดียวตัวนี้หน้าจอจะไม่ขึ้น วิธีกด switch on คือกด สาม ครั้งแท็บแท็บแท็บจำไว้เลย กดตัวนี้ สาม ครั้งเสร็จมากดตัวนี้ค้างไว้ไม่ต้องกด สาม ครั้งฮะ เดี๋ยวหน้าจอเขาจะเปลี่ยนเองฮะ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมครับ สวัสดีครับ